พาเที่ยวตลาดพลูแบบจบครบคุ้มในคลิปเดียวค่ะ ที่นี่นะคะไม่ได้มีแค่เรื่องของกินอร่อยๆ แต่เขายังมีท่าเรือตลาดพลูสามารถล่องเรือไปเที่ยววัดต่างๆ ได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะไปเที่ยวตลาดน้ำไหว้พระขอพรก็สามารถไปได้หมดเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแพรนั่งเรือไปกับกิจกรรมพัฒนาการท่องเที่ยววิถีใหม่สายคลองประวัติศาสตร์จัดโดยกรุงเทพมหานครค่ะ โดยเรือนะคะเราจะขึ้นที่ท่าเรือตลาดพลูและล่องไปตามเส้นทางคลองบางกอกใหญ่โดยตลอดเส้นทางนะคะ มีวัดริมน้ำเยอะมากค่ะ วัดแรกนะคะ เป็นวัดปากน้ำภาษีเจริญ จุดสังเกตก็คือพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ต่อมานะคะ เป็นวัดอัปสรสวรรค์วรวิหาร วัดนางชีที่มีประเพณีชักพระและก็วัดใหม่ยายนุ้ย ซึ่งวันนี้นะคะ เรือแล่นมาจอดที่วัดราชโอรสารามค่ะ เป็นวัดประจำรัชกาลที่ 3 นะคะ ซึ่งบรรยากาศภายในวัดนะคะ ดูแปลกตาดีค่ะ เพราะเป็นศิลปะการตกแต่งไทยจีนประยุกต์ รวมทั้งมีรูปปั้นแบบจีนภายในวัด แล้วก็มีจุดถ่ายรูปให้ถ่ายหลายจุดเลยนะคะ ซึ่งถ้าใครเน้นสักการะพระพุทธรูปภายในวัดก็จะมีทั้งพระนั่งพระนอน แล้วก็พระยืนเลยค่ะ และหลังจากที่เที่ยวชมวัดเสร็จนะคะ เราก็นั่งเรือกลับทางคลองด่านค่ะ เข้าสู่เส้นทางคลองบางหลวง แล้วอยากจะบอกว่าตอนนั่งเรือคือลมดีมากนั่งแบบชิลๆเลยค่ะ และจากนั้นเรือก็มาจอดที่ท่าเรือวัดกำแพงบางจาก ที่นี่นะคะ ใครที่มีศิลปะในหัวใจต้องมาเลยค่ะ เป็นตลาดน้ำคลองบางหลวงแล้วก็บ้านศิลปิน ซึ่งตลอดเส้นทางนะคะ ก็จะเห็นคนนั่งทำกิจกรรมกันเยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพ้นสีระบายสีวาดรูปนะคะ แล้วก็จะมีทั้งคนนั่งให้อาหารปลาแล้วก็นั่งหาอะไรกินชิลๆริมคลองด้วยค่ะ เพราะข้างในนะคะเขาจะมีพวกอาหารขายด้วย มีทั้งก๋วยเตี๋ยวข้าวหน้าต่างๆ กุยช่ายแล้วก็ไอศครีม แล้วพอเดินเที่ยวเสร็จนะคะ เราก็นั่งเรือกลับไปที่ตลาดพลูค่ะ ไปขึ้นเรือที่ท่าเรือวัดราชคฤห์วรวิหารนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ คนจะนิยมมาสักการะพญาพิชัยดาบหักและก็พระพุทธรูปปางนอนหงายค่ะ และหลังจากล่องเรือเสร็จนะคะ เราก็กลับมาตะลุยกินที่ตลาดพลูกันต่อค่ะ โดยร้านแรกที่แพรไปแวะนะคะ เป็นร้านขนมเบื้องยวนสุอาภา โดยของร้านนี้นะคะ จะเป็นขนมเบื้องยวนมีทั้งแป้งกรอบแป้งนิ่มแป้งร้วนค่ะ ซึ่งขนมเบื้องนะคะไส้เขารสชาติกลมกล่อมมากรวมทั้งน้ำราดนะคะ ก็รสชาติอร่อยครบรสเลยค่ะ และที่หน้าร้านนะคะเขาก็จะทำขนมเบื้องยวนกันแบบสดๆร้อนๆเลยค่ะ สามารถสั่งแล้วก็ยืนรอรับได้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแพรจัดขนมเบื้องยวนแบบแป้งกรอบมาค่ะ เวลากินนะคะแนะนำให้ตัดเป็นชิ้นเสร็จแล้วก็ราดน้ำราดลงไปค่ะ แป้งกรอบมากขนาดราดน้ำราดลงไปแบบชุ่มๆแล้วนะคะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็เดินมาจัดขนมหวานตลาดพลูค่ะ วันนี้ร้านแรกที่แพรจัดนะคะ อยู่ริมทางรถไฟ วันนี้แพรสั่งเป็นตะโก้ไส้แห้วเผือกมาค่ะ ตัวตะโก้นะคะหน้ากะทิรสชาติหวานมันไม่หวานมากนะคะ และอีกร้านหนึ่งเป็นร้านขนมไทยตลาดพลูที่อยู่ฝั่งริมถนน ซึ่งที่หน้าร้านนะคะ ก็จะมีขนมไทยแบบชิ้นๆแล้วก็พวกทองหยิบทองหยอดฝอยทองค่ะ วันนี้นะคะแพรจัดมาทั้งข้าวเหนียวหน้านวลข้าวเหนียวหน้าต่างๆนะคะ แล้วก็ขนมชั้นตัวข้าวเหนียวหน้านวลนะคะ จะออกนุ่มหนึบไม่หวานมากค่ะ ส่วนตัวขนมชั้นก็แป้งเหนียวนุ่มยืดดีเลยนะคะ ร้านต่อมานะคะ แพรเดินมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้นทำเองตลาดพลูค่ะ ของเจ้านี้นะคะ จะเป็นแบบน้ำใสรสชาติซุปเชงๆสดได้สบายๆเลยค่ะ แล้วเขาก็จะใส่ลูกชิ้นหมูที่ทำเอง ลูกชิ้นหมูของที่ร้านนะคะ จะไม่ใส่บอแหลกค่ะ เป็นเนื้อลูกชิ้นหมูล้วนๆเลย ตัวลูกชิ้นหมูของเขานะคะ จะมีกลิ่นหอมพริกไทยตอนที่เราเคี้ยวด้วยค่ะ แนะนำให้ลองไปทั้งเส้นหมี่แล้วก็เส้นเล็กเลยนะคะ พอกินคู่กับน้ำซุปเข้ากันดีเลย เติมแค่พริกป่นนิดเดียวก็อร่อยแล้วค่ะ โดยร้านนี้นะคะจะอยู่ริมทางรถไฟตลาดพลูเลยค่ะ และเดินมาอีกนิดนะคะ แล้วก็มาเจอร้านนี้อ่างไอติมไข่แข็ง วันนี้นะคะ แพรสั่งเป็นเมนูไอศครีมรวมมิตรกับเมนูรวมมิตรนมสดค่ะ ใส่เครื่องมาแน่นดีเลย แต่ว่าถ้าใครชอบไอติมไข่แข็งก็ห้ามพลาดนะคะ มีขายให้เลือกหลายแบบเลยค่ะ และจากนั้นนะคะ แพรก็เดินมาจัดร้านกะรอจีกะทิสดใบเตยร้านป้าเตี้ยค่ะกะรอจีร้านนี้มีแป้ง 3 แบบเลยนะคะ มีทั้งแป้งข้าวเหนียวดำแป้งใบเตยแล้วก็แป้งขาว ซึ่งน้ำตาลที่คู่ของร้านนี้นะคะ รสชาติเขาจะออกหวานๆเค็มๆค่ะ ส่วนแป้งจะมีความเหนียวนุ่มยืดกรอบนอกนุ่มในเลย และต่อมานะคะเป็นร้านกล้วยเชื่อมกิมเองตัวกล้วยไข่เชื่อมราดน้ำกะทินุ่มๆอร่อยดีค่ะ และถัดมานะคะเป็นร้านกุ้ยช่ายสะพานหันสาขาตลาดพลูวันนี้นะคะแพรสั่งเป็นเมนูกุ้ยช่ายตอกไข่ค่ะ เลือกเป็นแบบไซส์ใหญ่นะคะ เขาก็จะเอากุ้ยช่ายแบบสี่เหลี่ยมไปกดเสร็จแล้วก็ทอดด้วยน้ำมันหมูค่ะ แล้วก็ราดไข่ลงไปทอดจนไข่ฟูๆกินคู่กับน้ำจิ้มรสชาติดีเลยนะคะ กุ้ยช่ายนุ่มๆ ต่อมานะคะ เป็นร้านข้าวเหนียวปิ้งตลาดพลูค่ะ มีให้เลือกทั้งหมด 3 ไส้วันนี้แพรจัดเป็นไส้กล้วยน้ำว้านะคะข้าวเหนียวเนื้อนุ่มไส้กล้วยข้างในฉ่ำๆและถัดมานะคะ เป็นร้านสลินทิพย์ขนมเบื้องไทยตลาดพลูของเจ้านี้นะคะ จะเป็นขนมเบื้องแบบโบราณไม่มีไส้ แป้งกรอบไส้ฉ่ำดีเลยค่ะ และร้านสุดท้ายนะคะ เป็นร้านเจหุงนมสด ที่ร้านนี้นะคะ มีทั้งขนมปังนึ่งขนมปังปิ้งเลยค่ะ แต่วันนี้แพรจัดเป็นขนมปังนึ่งนะคะ กินคู่กับสังขยาใบเตยแล้วก็สังขยาไข่ รสชาติละมุนละมุน และที่เด็ดเขานะคะ อยู่ที่นมตุ๋นค่ะ เขาจะมีทั้งนมสดร้อนนมสดเย็น แล้วก็จะมีทั้งใส่โอวัลตินนะคะ ซึ่งวันนี้แพรจัดมาลองทุกแบบเลยค่ะ ตัวขนมปังนะคะ นึ่งมาแบบเนื้อเหนียวนุ่มกินคู่กับสังขยาใบเตยหอมๆใครตามหาที่เที่ยวครบๆนะคะ ลองไปเที่ยวตลาดพลูกันดูนะคะทุกคน